สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษทุกท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีพฤษประจำเดือนเมษายน 2565 นะครับ ในเดือนเมษายนนี้จะมีดาวยกย้ายหลายดวงด้วยกันนะครับ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษก็คือดาวพระศุกร์นะครับ ดาวพระศุกร์ในเดือนเมษายนนี้นะครับ จะสถิตอยู่ที่ราศีกุมนะครับ ตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ ตรงนี้ราศีกุมก็เรียกว่าอยู่ในเรือนกัมมะของลัคนา กัมมะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับ การกระทำต่างๆ หน้าที่ความรับผิดชอบของชาวลัคนาราศีพฤษเองนะครับ แล้วก็ดาวประจำตัวเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสด้วยนะครับ ตรงนี้เรียกว่าดาวประจำตัวอยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัส ดาวพระพฤหัสเองเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะก็คือเรื่องของโชคลาภความสำเร็จนะครับ เจ้าเรือนมรณะก็เรื่องของความสูญเสียความเสียหายนะครับ หรือเรื่องของการที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีการเดินทางไกลเกิดขึ้นได้ หรือมีเรื่องราวที่ต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนนะครับ ตรงนี้ดาวประจำตัวพออยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับ อยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ชาวลัคนาราศีพฤษเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะ มีการทำงานนะครับ เกี่ยวข้องกับคนต่างถิ่นต่างแดนนะครับ คนต่างเชื้อชาตินะครับ หรือจะต้องมีการเดินทางเพื่อการทำงานเนี่ยเป็นระยะทางที่เรียกว่าการมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นต่างๆเนี่ยเรียกว่าจะมีทั้งเรื่องของการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีเรื่องของความสำเร็จเนี่ยเข้ามาถึงตัวชาวลัคนาราศีพฤษเองนะครับ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับ แล้วก็หลังจากวันที่ 7 นะครับ ดาวพระอังคารเนี่ยนะครับ จะมีการยกย้ายเข้ามาอยู่ในราศีกุมเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์นะครับ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษด้วย ดาวอังคารกับดาวพระศุกร์ก็เรียกว่าเป็นดาวคู่มิตรซึ่งกันและกันนะครับ ตรงนี้ ดาวพระอังคารเองเนี่ยเป็นดาว เจ้าเรือนของคนรักคู่ครองนะครับ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วย เรียกว่า เป็นดาวคู่มิตรซึ่งกันและกันเนี่ยทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษเองเนี่ยนะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอนะครับ คนถูกอกถูกใจนะครับ เป็นมิตรที่ดีนะครับ หรือเรียกว่าจะได้พบเจอกับหุ้นส่วนคู่สัญญานะครับ กับใครบางคนมีการทำกิจกรรมการงานหรือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยร่วมกันเรียกว่าเป็นคู่มิตรที่ดีหรือคู่ส่วนที่ดีเนี่ยที่จะเข้ามาหาชาวลัคนาราศีพฤษได้นะครับ ตรงนี้เรียกว่าบางทีอาจจะเป็นคนเรียกว่ามาจากต่างถิ่นต่างแดนนะครับ คนทางไกลนะครับ เข้ามาตีสนิทมีความสัมพันธ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีพฤษเองนะครับ ตรงนี้ แล้วก็หลังจากวันที่ 8 เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระพฤหัสเองท่านจะยกย้ายออกจากราศีกุมนะครับทำให้ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษเองเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระอังคารเนี่ยนะครับไปตลอดจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเรียกว่าเป็นดาวคู่มิตรซึ่งกันและกันมีแนวโน้มอยู่แล้วที่ชาวลัคนาราศีพฤษเนี่ยจะมีความรักที่ดีๆมีคนดีๆเข้ามานะครับเข้ามาในชีวิตเข้ามาช่วยเหลือในสิ่งต่างๆในเรื่องของการงานการกระทำต่างๆนะครับตรงนี้ ต่อไปครูพีจะพยากรณ์เป็นเรื่องๆไปนะครับให้ชาวลัคนาราศีพฤษเนี่ยได้รับชมรับฟังกันนะครับเรื่องแรกเลยคือเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษก็คือดาวพระพุธนะครับ ดาวพระพุธเนี่ยนะครับในเดือนเมษายนในช่วงต้นเดือนนะครับเรียกว่าดาวพระพุธเองเนี่ยสถิตอยู่ที่ราศีมีนนะครับตรงนี้ยังมีคงมีตำแหน่งเป็นปักเป็นนิดอยู่นะครับอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์เรียกว่าการเงินยังมีเรียกว่ามีเรื่องราวมีสภาพของการได้มาของเงินเนี่ยไม่ค่อยจะมั่นคงสักเท่าไหร่ได้มาก็อาจจะได้มาเล็กๆน้อยๆได้มาไม่เยอะมากเท่าที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้หรือเรียกว่ามีโชคมีลาภก็ได้มาได้ไม่เต็มที่นะครับตรงนี้แต่ว่าหลังจากวันที่ 4 เมษายนแล้วนะครับดาวพระพุธเนี่ยดาวการเงินจะมีการยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะครับเรียกว่าดาวการเงินเข้าสู่ราศีเมษเนี่ยอยู่ในเรือนวินาศของลัคนานะครับอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูด้วยดาวพระเกตและดาวพระราหูนะครับตรงนี้ เรียกว่าการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษเนี่ย ครูพีต้องบอกว่าอาจจะต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะ อาจจะถูกหลอกถูกโกงนะครับตรงนี้เกิดขึ้นได้มีการกระทำ จากบางคนนะครับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนำเรื่องราวนำปัญหาเนี่ยเข้ามาทำให้เกิดปัญหาอาจจะเกิดเรื่องของคดีความเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับที่จะต้อง ใช้จ่ายในการกระทำ อะไรก็แล้วแต่จะอาจจะเป็นงานนะครับเป็นการทำสัญญาอะไรก็แล้วแต่นะครับกับใครบางคนตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนิดนึงนะครับอาจจะมีปัญหาทำให้สูญเสียเงินไปโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ตั้งใจหรือเรียกว่ามีเรื่องจะต้องใช้เงินนะครับเกิดความผิดพลาดในการกระทำของตัวเองเนี่ยเกิดขึ้นได้ในดวงชะตานะครับหลังจากวันที่ 4 เมษายนเป็นต้นไปนะครับตรงนี้เรื่องการเงินอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งในช่วงเดือนเมษายนนะครับของชาวลัคนาราศีพฤษในการใช้จ่ายนะครับหรืออาจจะมีเรื่องของการ ทำบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดแล้วก็จะต้องสูญเสียเงินเกิดขึ้นได้นะครับของชาวลัคนาราศีพฤษ เรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับดาวการงานของชาวลัคนาราศีพฤษเองก็คือดาวพระราหูนะครับเรียกว่าดาวพระราหูเนี่ยยกย้ายเข้ามาอยู่ในราศีเมษนะครับเต็มตัวแล้วนะครับตรงนี้เรียกว่า ดาวพระราหูเนี่ยดาวการงานนะครับอยู่ในเรือนวินาศของลัคนาแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวพระเกตแล้วก็ดาวมฤตยูด้วย ทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษเองเนี่ยมีเกณฑ์นะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นได้อย่างกระทันหันนะครับเรียกว่างานจะต้องมีเรื่องราวที่จะต้อง เปลี่ยนไปนะครับตรงนี้เกิดขึ้นได้ในดวงชะตาหลังจากวันที่1เมษายนเป็นต้นไปนะครับตรงนี้เรียกว่างานพออยู่ร่วมกับดาว พระเกตเนี่ยก็มีเกณฑ์เกี่ยวเรื่องอาจจะต้องทำงานเกี่ยวกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนทางไกลเกิดขึ้นได้หรือมีการเดินทางไกลอย่างกระทันหันนะครับแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้นได้ด้วยความที่ดาวการงานเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะครับตรงนี้เรียกว่ามีการที่จะอาจจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานหรือโยกย้ายไปอยู่อย่างที่อื่นเกิดขึ้นได้นะของชาวลัคนาราศีพฤษนะครับเรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีพฤษเอง ในช่วงตลอดเดือนเมษายนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับไม่มีเรื่องราวร้ายๆหรือปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของด้านสุขภาพเนี่ยเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษนะครับด้วยความที่ดาวประจำตัวก็อยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ได้อยู่ร่วมกับดาวซึ่งเรียกว่าเป็นคู่ที่ให้คุณต่อกันนะครับตลอดทั้งเดือนนะครับตรงนี้เรียกว่าเรื่องของสุขภาพค่อนข้างจะปลอดภัยหายห่วงตลอดเดือนเมษายนนี้นะครับตรงนี้แต่ว่าเรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางไกลตรงนี้อาจจะต้องระมัดระวังนะครับอาจจะมีการ ผิดพลาดในบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ใช่เรื่องของอุบัติเหตุนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นการเดินทางไกลกระทันหันแล้วก็เกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยได้บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเรียกว่าอ่อนล้าอ่อนแรงไปบ้างนะครับในบางช่วงบางเวลาของชาวลัคนาราศีพฤษในเดือนเมษายนนี้นะครับ เรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับความรักของชาวลัคนาราศีพฤษดาวความรักคนรักคู่ครองก็คือดาวพระอังคารนะครับในช่วงต้นเดือนดาวพระอังคารยังคงมีตำแหน่งเป็นอุดนะครับ อยู่ในราศีมังกรเรียกว่าอยู่ในเรือนสุภาพของลัคนาเขาเรียกว่าคนรักคู่ครองความรักเนี่ยครับค่อนข้างจะมี ตำแหน่งที่ดีนะครับมีอำนาจนะครับมีเกียรติที่ดีอยู่ในเรือนสุภาเรียกว่าเป็นคนรักที่มีตำแหน่งที่ดีมีความก้าวหน้าที่ดีนะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีกฎมีระเบียบค่อนข้างจะชัดเจนนะครับของชาว ลัคนาราศีพฤษเองเรียกว่าคนที่มีคู่เนี่ยจะได้คู่ครองที่ค่อนข้างจะมีความเป็นผู้นำในช่วงเดือนมีนานะครับต่อเนื่องมาจนถึงเดือนเมษายนนี้นะครับตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวดาวคู่ครองคนรักนะครับจะมีการยกย้ายเนี่ยเข้าสู่ราศีกุมนะครับในวันที่7เมษายนนะครับมาอยู่ร่วมกับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษเองแล้ว ได้เป็นดาวคู่มิตรซึ่งกันและกันด้วยนะครับตรงนี้เรียกว่าความรักของ คนมีคู่นะมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยจะมีเรื่องราวที่ค่อนข้างจะมีกิจกรรมทำร่วมกันเป็นมิตรที่ดีต่อกันเรียกว่ามีความรักที่ค่อนข้างจะมีความรักหวานชื่นนะครับลงตัวนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีความรักที่ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับของคนมีครอบครัวตรงนี้ส่วนคนโสดนะครับในช่วงต้นเดือนก็เรียกว่า ได้พบเจอกับใครบางคนนะครับอาจจะเป็นคนที่เข้ามาพยุงเข้ามาช่วยเหลือนะครับตรงนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษเองเนี่ยมีสภาวะความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างจะมีความดีขึ้นมั่นคงมากขึ้นนะครับตรงนี้เป็นคนที่เรียกว่ามีตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่ดีนะครับแล้วก็อาจจะเป็นคนบุคคลซึ่งอาจจะมีอายุมากกว่านะครับตรงนี้มีความเป็นไปได้นะครับที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวลัคนาราศีพฤษซึ่งเป็นคนโสดนะครับแต่หลังจากวันที่7เมษายนไปเนี่ยเรียกว่าคนรักคู่ครองนะครับเข้ามาอยู่ร่วมกับดาวประจำตัวก็ค่อนข้างจะเรียกว่ามีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้นเรียกว่ามีกิจกรรมที่จะทำร่วมกันมากขึ้นก็มีเกณฑ์ที่เรียกว่าคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้สละโสดเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้เรียกว่าจะมีการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโยกย้ายมาอยู่ร่วมกันนะครับ กับชาวลัคนาราศีพฤษเนี่ยเกิดขึ้นได้เรียกว่าความรักของชาวลัคนาราศีพฤษเนี่ยต่อเดือนเมษายนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะครับครูพีขอแสดงความ ยินดีด้วยนะครับตรงนี้พยากรณ์นี้เป็นนะครับเป็นเรื่องราวของชาวลัคนาราศีพฤษตลอดเดือนเมษายนนะครับตรงนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe ให้กับครูพีด้วยมีอะไรคอมเมนต์แนะนำติชมก็แนะนำกันมาได้นะครับตรงนี้แล้วก็ยังไงก็ครูพีก็ฝาก ให้ติดตามเรื่องราวต่างๆต่อไปในทุกๆเดือนนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังมาถึงณตอนนี้สวัสดีครับ